โอ้ย โอ้ยคันสิงามปานนี้กูก็เป็นเศรษฐีเท่านั้นแหล้ว <laughs> ตั้งแต่ได้ปุ๋ย4x100มาใส่เนี่ยบ้าเข้าท่าเว้ย งามจังเว้ยโอ้สุดยอดอีหลี โอ้ แต่เว้นเที่ยงล่ะ สวยแล้วพอขึ้นกินข้าวสวยเลยล่ะบัดเนี้ยป๊าดงามหลายอีหลี สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดเลย เอ้ยคันเปลี่ยนแบบนี้ก็เสียไต้เลยเว้ยปีเนี่ยจะมาเอิ้นเบ้าให้ไต้ธรรมดาเลยเสียไต้ <laughs> โอ้ตายตายตายฮ้อน โอ้ โอ้ คือฮ้อนแท้มื้อนี้แม่ กินข้าว โอ้ยข้าวนั่นแต่งยังไม่กินเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย กับข้าวกับน้ำข้าวเที่ยง <coughs> โอ้ ข้าวซ้ำแตดหมาเนี่ยมันสิอิ่มบ่เนาะบัดหามาแต่งให้หน่อยเถอะเนาะเมียก็ได้ ข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดนี่ข้าวโพดเจ้าของหุ่นแรกนี่นะปลูกไปแล้วเนี่ยผลงานเจ้าของเฮ้ยภูมิใจเด้นะ เอ้ยนี่ อันนี้ เนี่ย อันนี้เปียกข้าวโพดเนี่ยเปียกข้าวโพดเนี่ยเปียกข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดเนี่ย อันนี้ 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 ข้าวโพด โอ้มันได้ไง สุดยอดแต่ว่าตั้งแต่ใส่4x100นี่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มฟักดีขนาดพนบักอันบักใหญ่โอ้ยโอ้ยแม่เอ้ย อ้าวกินข้าว <coughs> ได้หยังมาเนาะบัดนี้เนาะ มาให้หน่อยแท้บัดนี้เฮ็ดเวียกไงกระดอกกระเดี่ยแม่ โอ้ผักกระเดาดาวดากกินกับลาบแสดงว่าต้องมีลาบใส่ละลาบ ข้าว โอ้ยมาปั้นน้อยแท้ให้ปั้นน้อยเลยไม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจะได้ให้เขาปั้นน้อยแท้ แก้วบอง แม่นี่กินผักกระเดากับแก้วบอง แก้วบองตาบ้าวเทศไตอันนี้ข้าอยู่มันแสบ <laughs> เอ้ย <coughs> ฮะบัดเนี่ยได้การละกินข้าว
เพชรเอ้ย
ฮะ
เพชร
ยังอ่ะ อ่ะพอมาได้ใส่ละพ่อ
เฮ็ดหยังอ่ะลูก
มากินข้าวกำลังสิกินข้าวเที่ยงเนี่ยข้าวสวย
โอ้ยพอดีละหิวเข่าวอยู่เฮียนอยู่ชั้น
จะมาแต่ใส่
มาแต่บ้านบ่มีหยังกินนี่แล้ว
ที่มาแต่
โอ้ได้แนวกินเป็นตาแซ่บทำไมน่าแต่งให้ตี
แต่งให้เมื่อเช้านี่แต่งมากินสวย
โอ้ย
มาใส่ปุ๋ยข้าวโพดได้พอ
โอ้ยพอดีละหิวเข่าว
กำลังสิพักเที่ยงพอดี
โอ้ยเป็นตาแซ่บใช่ไหม
เจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ตำเจียวห้าอย่างมาแซ่บพักแซ่บแน่เถอะ
เออเจ้าหิวเข่าวติพอ เจ้าแซ่บบ่พอ
พ่อ
โอ้
ขอโทษงานเถอะ
เออตาย พอแซ่บบ่พอ
ก็เราหวานเถอะ
เจ้าหิวเข่าวติพอ ป๊าดโถ
ห้ามรู้นะ
เออโอ้ตาย โอ้โอ้
ไม่ได้ตำเจียวแซ่บคือแม่มันเนาะ แม่มึงเนี่ย
โอ้
แม่ แม่เฒ่ามันก็ตำเจียวแซ่บ
เออโอ้ยแซ่บตัวพอเบิด
ก็พักเราแซ่บ
เบิดปั๊บกูเลยบัดนี้เบิดคักๆโอ้ยเนาะเนาะแซ่บบ่พอแซ่บบ่พอ
แซ่บได้
โอ้ตาย เอานี่น้ำย่านแค้นพอ
ต้นหัวหน้ากิน
เอออยู่หัวหน้าเขาเนี่ยแหละพอ
แซ่บแต่ว่าเฮ้ย
เบิดผักกระเดากับบ่เหลียกูตายเบิดอีหลีโอ้ย ไม่กินคักกินแน่แล้วเนาะมาปั่นหมูสวบครับเนี่ยบัดนี้เนาะ
เอ้ยพออยู่ได้แล้วปะนะ
เออ
นี่หิวจับตายลาเอ้ยโอ้
หิวจังติพอ บัดนี้ไข่แน่ละติพอ
ย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เป็นแต่อิ่มอยู่ดอกข่อยว่า
แซ่บ
โอ้ยตายเอากินน้ำ โอ้ เขาก็อิ่มน้ำเรียบร้อย
เฮ็ดหยังอ่ะ
ใส่ปุ๋ย
เออได้โหลดเด้อพอจิเมียเด้อเด้อเด้อเฮ็ดไปเลย
เอาไปใส่ก่อนนี่
อ้าวกินแล้ว
ย่างมากินข้าวนี่
เฮ็ดให้มันแล้วเด้อจังสิมาบ้านเด้อ
เออ
เออ
โอ้จะแม่งเกิดมาเป็นพ่อเฒ่าคนจะแม่งเกิดมาใส่คักตายฮะ ไม่กินจนว่าเบิดจนว่าเสียงเข่ากระเบิดผักกระเบิดอ้าวกูสิกินยังบัดเนี้ยตายฮะ
เอาที
เอามาแม่นยังพ่อ แม่นยังอีก
พอลืมเอาหวานบ่กินหวาน
โอ้ เริ่มของหวาน
ข้าวโพดนี่แหละ
ข้าวโพดเนี่ย
เออเป็นตะแซ่บแล้วปากใหญ่จริงให้
โอ้ย
กินน้ำทางกินน้ำทาง
ลืม แงนไปน้ำทาง
เออ
โชคดีพ่อ
กันเด้อคิดเออ
โอ้ยเล่นกูแล้วพ่อเฒ่ามื้อนี้ ข้าวโพดกับบ่จงมาให้กูกินพ่อเฒ่าเด็บดิพ่อเฒ่าเสี่ยงเมียงแล้วใส่หัวใส่กูลันมานาสิกินหยังล่ะบัดเนี่ยกูเหลือแต่แก้วบองข้าวกะเบิดผักกะเบิด ตายฮะ
งาม งามอีหลี
ข้าวงามเพราะปุ๋ยดีแร่ดี4คูณร้อยตาดาวเหาะลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตดินดีกลับมาเด้ออ้ายเด้อ